เครดิตดีภาระเยอะก็ออกรถได้ค่ะ เยี่ยม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิ้งก็มาส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวรถ All New D-Max นะคะโอ้โหคันนี้บอกเลยว่าขวัญใจนะคะ วัยรุ่นแล้วก็วัยแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวใช่เป็นคนทำงานนี่พี่นิดโอ้โหจะบอกว่าพี่นิดนี่ทำงานแบบเยอะมากเลยนะคะ
ไปทำงาน
เดี๋ยวคันนี้จะออกไปทำอะไรก่อน
ก็ไปทำงานในค่ะ
ไปทำงานนะคะ เพิ่มเติมนะ วันนี้เลยพี่นิดเดินทางมาจากไหน
ดอนเมืองค่ะ
ดอนเมืองนะ มั่นใจอะไรถึงเข้ามาที่โชว์รูมตี๋รถสวย
อ๋อ รถสวยทุกคันเลยค่ะ มีรถมากให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
เนาะรถสวยแล้วก็มีรถเลือกมากมายด้วยนะคะพี่นิดจ๋าวันที่พี่นิดเข้ามาชมรถ
ใช่ค่ะ
แล้วทางตี๋รถสวยอะค่ะ ได้ทำจองกันเนาะตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเรียกเก็บเงินวันที่จองรถไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยค่ะ
ไม่ได้เสียตังค์นะเท่ากับว่าจองรถฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะตรงนี้แล้วของพี่นิดเนี่ยเนาะเคยไปจัดที่อื่นมาไม่อนุมัติเนาะมากับตี๋รถสวยก็คือจัดให้ตามคำขอเลยนะดูรถไม่มีล้อแม็กวันนี้บอกว่าอยากได้ล้อแม็กทางเราเป็นไงบ้างเปลี่ยนให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ชุดแต่งอีกต่างหากเลยนะคะ อันนี้คือครบถ้วนเลยถามอย่างอื่นก่อนเลยพี่นิดตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ค่ะ ที่เป็นลูกจ้างกทมค่ะลูกจ้างชั่วคราว
เป็นลูกจ้างกทมลูกจ้างชั่วคราวโอเคเลยเนาะแล้วประวัติส่วนตัวมีเครดิตไหม
ก็มีบ้างแต่ก็
เนาะมีภาระใช่ไหม
ภาระเยอะค่ะ
มีภาระเยอะแต่ก็ยังสามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่ามีภาระเยอะนะคะ อันนี้พี่นิดบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เนาะภาระเยอะก็ไม่มีปัญหาสามารถซื้อรถกับทางตี๋รถสวยได้นะคะเนาะของเรามีรับประกันนะซ่อมศูนย์ปี2ปี20,000โลแล้วก็มีรับประกันตัวโครงสร้างตัวรถด้วยรู้สึกยังไงบ้างที่โอ้โหมีรับประกันเยอะมากๆเลยตอนนี้
ก็ดีค่ะ
ดีเลยเนาะอยากจะให้พี่นิดเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะใครที่อยากจะเข้ามาที่โชว์รูมตี๋รถสวยรังสิตคลอง2กันนิดนึงค่ะ
ใครอยากได้รถหรือว่าอยากจะมีรถใช้ทำงานหรือใช้ไปนู่นไปนี่ก็แวะเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ที่ตี๋รถสวยคลองสองปทุมธานี
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถนะคะเข้ามาติดต่อมิ้งได้โดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ในการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่นิดมากๆเลย
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้นะพี่นิดนะ
ค่ะ
โอ้โหแบบเขาเรียกว่าขนเงินขนทองนะคะ
ค่ะ
ให้พี่นิดทุกๆวันเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ